หลังจากวันที่เขาจากไป ทุกอย่างรอบตัวเหมือนหยุดนิ่ง บ้านที่เคยมีเสียงหัวเราะ กลับเหลือเพียงความเงียบที่ก้องอยู่ในหัวใจ ในทุกเช้าเราตื่นขึ้นมาด้วยความรู้สึกว่างเปล่า เหมือนชีวิตขาดบางสิ่งที่สำคัญที่สุดไป กลิ่นกาแฟที่เคยชงให้เขากลายเป็นเพียงกลิ่นของความทรงจำ เสียงโทรศัพท์ที่เคยดังทุกวันเงียบสนิท ทุกอย่างเหมือนเดิม แต่ไม่มีเขาอยู่ในนั้นอีกแล้ว และสิ่งที่ทรมานที่สุดไม่ใช่เพียงการสูญเสีย แต่มันคือการที่เรายังทำในสิ่งที่อยากทำให้เขาไม่สำเร็จ เรามักโทษตัวเองเสมอ ว่าเราน่าจะดูแลเขาให้ดีกว่านี้ เราน่าจะอยู่กับเขาให้มากกว่านี้ เราน่าจะพูดคำว่ารักให้บ่อยกว่านี้ คำว่าน่าจะมันวนอยู่ในใจไม่หยุด กลายเป็นกำแพงแห่งความเสียใจที่เราสร้างขึ้นมากักขังตัวเอง เรามองภาพของเขาแล้วน้ำตาก็ไหล ไม่ใช่เพราะเราไม่เข้าใจความตาย แต่เพราะเรายังมีสิ่งที่อยากพูด สิ่งที่อยากทำ แต่ไม่มีโอกาสได้ทำอีกแล้ว ความเสียใจจึงไม่ได้อยู่ที่เขาไม่อยู่ แต่อยู่ที่เรายังไม่พร้อมจะอยู่โดยไม่มีเขา บางครั้งเรารู้สึกเหมือนเขายังอยู่ บางคืนเราอาจฝันเห็นเขายิ้ม บางวันที่เหนื่อยเราอาจรู้สึกว่าเขายืนอยู่ข้างหลัง แต่เมื่อหันกลับไปมีเพียงลมเย็นๆพัดผ่าน ความรักไม่ได้จบลงพร้อมกับลมหายใจสุดท้าย มันยังอยู่ในหัวใจของเรา อยู่ในสิ่งที่เรายังอยากทำให้เขา อยู่ในทุกครั้งที่เราพูดถึงเขาด้วยน้ำตาและรอยยิ้มในเวลาเดียวกัน เรายังเก็บรูปของเขาไว้ในโทรศัพท์ ยังเปิดฟังเพลงที่เขาชอบซ้ำๆ แม้รู้ว่ามันทำให้เจ็บ แต่เราก็ไม่อยากลืม เพราะการลืมมันน่ากลัวกว่าการร้องไห้เสียอีก แต่ชีวิตไม่เคยหยุดให้เรารอ วันยังคงหมุนไป ผู้คนยังคงเดิน และโลกไม่ได้ช้าลงเพียงเพราะหัวใจของเรายังไม่พร้อม เราพยายามใช้ชีวิตต่อ แต่ทุกก้าวเต็มไปด้วยความคิดถึง บางครั้งก็รู้สึกผิดที่หัวเราะได้ในวันที่ไม่มีเขา เหมือนกำลังทรยศต่อความเศร้าของตัวเอง แต่ความจริงคือ การหัวเราะไม่ใช่การลืม การใช้ชีวิตต่อไม่ใช่การทรยศ มันคือของขวัญที่เราส่งต่อให้เขาในทางหนึ่ง เพราะหากเขายังอยู่ เขาคงไม่อยากเห็นเราจมอยู่กับความทุกข์ เขาคงอยากเห็นเรายิ้ม เหมือนวันที่เรายังมีเขา เราอาจยังมีความฝันที่เขาเคยร่วมวาดไว้ บ้านที่ยังสร้างไม่เสร็จ ธุรกิจที่ตั้งใจทำด้วยกันแต่ยังไม่เปิด หรือเพียงแค่สัญญาที่เราเคยพูดเล่นๆว่าจะทำให้เขาภูมิใจ เมื่อเขาจากไป ความฝันเหล่านั้นเหมือนแตกสลาย เรามองมันทีไรก็เหมือนถูกแทงซ้ำ แต่แท้จริงแล้ว สิ่งที่เราทำไม่สำเร็จยังไม่จบ เพราะตราบใดที่เรายังมีลมหายใจ เรายังสามารถทำต่อได้ แม้เขาจะไม่อยู่เห็น แต่เขายังอยู่ในเหตุผลที่เรายังพยายาม ความทุกข์ที่ยืดเยื้อที่สุดในความรัก ไม่ใช่การจากลา แต่มันคือการไม่ให้อภัยตัวเอง เรามักคิดว่าถ้าเรารักเขามากพอ เราควรทำได้ดีกว่านี้ แต่ความจริงคือ ความรักไม่ใช่คำตอบของทุกอย่าง เราไม่สามารถควบคุมทุกสิ่งในชีวิตได้ แม้แต่ลมหายใจของเขาหรือของเราเอง การให้อภัยตัวเองจึงไม่ใช่การลืม แต่คือการยอมรับว่าเราทำดีที่สุดแล้ว และไม่มีใครในโลกนี้สมบูรณ์แบบพอที่จะไม่พลาด พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า สรรพสิ่งทั้งหลายล้วนไม่เที่ยง สิ่งใดเกิดขึ้นย่อมดับไป ข้อแรก ยอมรับความจริง อย่าพยายามหนีความเศร้า เพราะยิ่งหนีมันยิ่งตาม ให้ยอมรับว่าเรากำลังทุกข์ การร้องไห้ไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่มันคือการปล่อยให้หัวใจได้ระบาย ข้อ สอง พูดกับเขาแม้เขาไม่อยู่ เขียนจดหมายถึงเขา พูดในใจ หรือพูดออกมาเบาๆ ว่าเรายังคิดถึง เพราะการพูดออกมาคือการปลดปล่อยสิ่งที่ค้างในใจ ข้อ สาม ทำสิ่งที่ค้างไว้ต่อให้สำเร็จ แม้เขาจะไม่อยู่เห็น แต่ให้ทำเพื่อเขา ให้มันเป็นผลงานสุดท้ายของความรัก เพราะเมื่อเราทำสำเร็จ เราจะรู้ว่าเขายังอยู่ในแรงผลักดันนั้นเสมอ ข้อ สี่ ดูแลตัวเองเหมือนที่เขาเคยดูแลเรา นอนให้พอ กินให้อิ่ม เดินเล่นในที่ที่มีแดดอุ่น อย่าทำร้ายตัวเองเพราะความเศร้า เพราะถ้าเขายังมองเห็น เขาคงไม่อยากให้เราทำแบบนั้น ข้อ ห้า สวดมนต์หรือทำสมาธิ ลองนั่งเงียบๆแล้วหายใจเข้าออกอย่างช้าๆ ระลึกถึงเขาด้วยความสงบ แล้วพูดในใจว่า ขอให้เธอมีความสุขแม้เราอยู่กันคนละโลก การอธิษฐานแบบนี้ไม่ได้เปลี่ยนอดีต แต่มันจะเปลี่ยนหัวใจของเราให้ยอมรับความจริงได้ง่ายขึ้น วันหนึ่งเราจะตื่นขึ้นมาโดยที่น้ำตาไม่ไหลอีกต่อไป เราจะพูดถึงเขาได้โดยยิ้ม เราจะมองรูปถ่ายนั้นแล้วรู้สึกอบอุ่นแทนที่จะปวดใจ และในวันนั้นเองเราจะรู้ว่าเขาไม่ได้จากเราไปไหนเลย เขาเพียงเปลี่ยนจากคนที่เรามองเห็น กลายเป็นความรักที่อยู่ในใจเราตลอดไป ความรักแท้ไม่เคยต้องจบ มันเพียงเปลี่ยนรูปจากการได้อยู่ด้วยกัน กลายเป็นแรงผลักให้เราใช้ชีวิตต่ออย่างมีค่า การจากลาไม่ได้แปลว่าทุกอย่างสิ้นสุด แต่คือจุดเริ่มต้นของการเรียนรู้ที่จะรักอย่างไม่ยึดติด เรายังรักได้แม้ไม่มีเขาอยู่ตรงนี้ เราระลึกถึงเขาได้โดยไม่ต้องร้องไห้ เราทำสิ่งดีๆ ได้เพื่อให้ความรักนั้นมีความหมาย และเมื่อเราทำใจได้จริงๆ เราจะเข้าใจคำคำหนึ่งของพระพุทธเจ้าที่ลึกซึ้งเหลือเกิน เมื่อเรารู้จักปล่อย เราจะได้คืนทุกอย่างที่เคยสูญเสีย เพราะในความปล่อยวางนั้น เราไม่ได้เสียเขาไป แต่เราได้เขากลับคืนในรูปแบบที่สงบกว่าเดิม